อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กับผม ชื่อนายมะซาตาเจอาเซ เป็นหนึ่งในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนบ้านกูวา ครับก็วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยเป็น วิสาหกิจเป็นกลุ่มย่อยๆกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง จะได้ของของบ้านกูวาเนี่ยจะมีประมาณ ของผึ้งชันรงค์เนี่ยก็ประมาณสักในกลุ่มก็สมาชิกทั้งหมดก็ประมาณสิบห้า ถึงยี่สิบห้าคนณตอนนี้ ของเราก็นี่ก็ของวิสาหกิจเนี่ยก็มีผึ้งชันรงค์ก็ประมาณอของในกลุ่มณปัจจุบันก็มีประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า สี่สิบห้ารังณปัจจุบันครับก็ของวิสาหกิจของเราของชุมชนบ้านกัวเนี่ยก็เราสามารถเอาผลิตภัณฑ์ของน้ำผึ้งเนี่ยเราสามารถแปรรูปมาได้อย่างที่เราทำอย่างปัจจุบันก็คือมีมีทั้งสบู่ มีทั้งขนมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าเราได้หา ผลกำไรที่ได้จากน้ำผึ้งเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเฉพาะขาย น้ำผึ้งอย่างเดียวเราก็มาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราเรามีแนวคิดที่ว่า ชนะรงค์เราเลี้ยงชนะรงค์ชนะรงค์เลี้ยงเราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายที่เราจะสะดวกเพราะว่าการเลี้ยงชนะรงค์เนี่ย สิ่งที่มันทำก็คือมันหาอาหารเองเราไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องให้อะไรคือสะดวกเพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยสามารถทำงานอย่างอื่นได้เราก็แค่ป้องกันที่ว่าชนะรงค์เนี่ยเราเลี้ยงให้มันอยู่ได้เราอย่าให้ศัตรูของชนะรงค์เนี่ยมาทำร้ายแกเพราะว่าแกจะหาอาหารเองอ่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอ่าได้เริ่มขึ้นมาเพราะว่าชนะรงค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มเยาวชนแม้แต่คนผู้ผู้สูงอายุเราก็สามารถเลี้ยงได้นั่นคือปัจจัยที่เราคิดว่าชนะรงค์เป็นสิ่งที่ดุสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับของคนในชุมชนครับผม ครับคือช่องทางที่เราที่เราขายเนี่ย อ่าอย่างแรกเลยแล้วก็ สามารถกระจายของกลุ่มในคนในชุมชน แล้วก็มันจะมีช่องทางของอ่าเพจออนไลน์คือคือมันจะไม่คือเฉพาะแค่เราแค่ทยอยในกลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอ่าเพจก็ก็ดีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในชุมชนเราสามารถปากต่อปากว่าสามารถได้รู้คือช่องทางออนไลน์ก็แค่มีแค่เฉพาะของกลุ่มของใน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 เพจของเราครับเราอยากให้อ่าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ว่าสนใจอ่าเรื่องของผึ้งชันรงค์เพราะว่าทางที่ของกลุ่มวิสาหกิจของเราเนี่ยของชุมชนบ้านกัวเราสามารถที่เราทำไปแล้วก็ประมาณอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าของน้ำผึ้งก็ดีสามารถผลิตภัณฑ์ก็ดีแล้วจะเป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถจะขยายคือสามารถเลี้ยงได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นของผู้สูงอายุคนพิการเราก็สามารถเอาจุดนี้มาขยายรายได้ให้ให้กับคนชุมชนเราสามารถต่อยอดเราเอาเอาของคนในชุมชนเนี่ยมารวมตัวกันเลี้ยงผึ้งเพราะว่าผึ้งเลี้ยงง่ายเราทำงานอื่นได้เพราะว่าผึ้งเนี่ย เราเลี้ยงผึ้งโจทย์ที่ว่าเราเลี้ยงผึ้งผึ้งก็จะเลี้ยงเราเป็นเป็นสิ่งที่เราเลี้ยงง่ายที่สุดและก็รายได้ก็ดีเหมาะกับคนในชุมชนของเราครับผม
โอเค